เนื้อสุกรเป็นอาหารที่นิยมบริโภคและแปรรูปได้หลากหลาย จึงเหมาะแก่การเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ทั้งนี้ปัจจัยที่จะทำให้การเลี้ยงสุกรประสบความสำเร็จ ประกอบไปด้วย สุกรพันธุ์ดี อาหารดี โรงเรือนดี การจัดการเลี้ยงดูดี และการป้องกันโรคที่ดี เราสามารถจำแนกพันธุ์สุกรได้เป็น สาม ประเภท ตามการใช้ประโยชน์คือ หนึ่ง ประเภทมัน เป็นสุกรรูปร่างตัวสั้น อ้วนกลม มีมันมาก สะโพกเล็ก โตช้า สอง ประเภทเนื้อ รูปร่างจะสั้นกว่าพันธุ์เบคอน ไหล่และสะโพกใหญ่เด่นชัด ลำตัวหนาและลึก ได้แก่ พันธุ์ดูร็อกเจอร์ซี่ เบิร์กเชียร์แฮมเชียร์ สาม ประเภทเบคอน รูปร่างใหญ่ ลำตัวยาว มีเนื้อมาก ไขมันน้อย ความหนาและความลึกของลำตัวน้อยกว่าประเภทเนื้อ ได้แก่ พันธุ์แลนเรช ลาร์จไวท์ เป็นต้น พันธุ์สุกรจากต่างประเทศ และพันธุ์สุกรพื้นเมืองที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทย เช่น พันธุ์ลาสไวท์ เหมาะที่ใช้เป็นทั้งสายพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ พันธุ์แลนเรส เหมาะที่จะใช้เป็นสายแม่พันธุ์ พันธุ์ดูร็อกเจอร์ซี่ เจริญเติบโตเร็ว ความแข็งแรงทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศทุกชนิด นิยมใช้เป็นสายพ่อพันธุ์ และพันธุ์เหมยซาน เป็นสุกรที่ประเทศจีนได้ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรที่อยู่ห่างไกลได้เลี้ยงเป็นต้น การปรับปรุงพันธุ์สุกรมีหลักในการปรับปรุงดังนี้ หนึ่ง การคัดเลือกพันธุ์ สุกรที่จะใช้ทำพันธุ์นั้น คัดเลือกจากลักษณะภายนอกและจากพันธุ์ประวัติ พิจารณาความแข็งแรงของขา ขาไม่แอ่นเหมือนตีนเป็ด ลำตัวยาว อวัยวะเพศปกติ เต้านมไม่ต่ำกว่า สิบสอง เต้า หัวนมไม่บอด ส่วนจากพันธุ์ประวัติได้จากการทดสอบดูอัตราการเจริญเติบโต ประสิทธิภาพการใช้อาหาร ความหนาของไขสันหลัง และผลผลิตจากแม่พันธุ์ สอง การผสมพันธุ์ สุกรเพศผู้จะเริ่มใช้ผสมพันธุ์เมื่ออายุประมาณ แปด เดือนขึ้นไป ส่วนเพศเมียเริ่มใช้ผสมพันธุ์เมื่ออายุ เจ็ดถึงแปด เดือน สุกรแม่พันธุ์ควรจะให้ลูกครอกแรกเมื่ออายุได้ หนึ่ง ปี โดยแม่สุกรเป็นสัตว์แต่ละรอบจะมีระยะเวลาห่างกัน ยี่สิบเอ็ด วัน ตั้งท้อง หนึ่งร้อยสิบสี่ วัน ควรทำการผสมแม่พันธุ์สองครั้ง ห่างกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือมากกว่า สอง ครั้งยิ่งดี โดยเริ่มผสมพันธุ์ในวันที่สองของการเป็นสัตว์แม่สุกรที่คลอดลูกแล้วควรหย่านมเมื่อลูกอายุ สี่ สัปดาห์ และแม่สุกรจะเป็นสัตว์หลังจากหย่านมภายใน สามถึงสิบ วัน ทำการผสมพันธุ์ต่อได้เลย แม่สุกรควรให้ลูกปีละไม่ต่ำกว่า สอง ครอก และผลิตลูกได้ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ตัวต่อปีการเลี้ยงดูและการจัดการสุกร การจัดการแม่สุกรก่อนคลอดควรระวังไม่ให้แม่สุกรเจ็บป่วยหรือท้องผูกท้องเสีย ถ่ายอุจจาระเป็นเม็ดกระสุน สังเกตรังอาหารว่าแม่สุกรกินอาหารหมดหรือไม่ สำหรับแม่สุกรก่อนคลอด เจ็ด วัน ให้อาบน้ำด้วยสบู่ ทำความสะอาดแม่สุกร โดยเฉพาะราวนม บั้นท้าย อวัยวะเพศก่อนนำแม่สุกรเข้าคอกคลอดนั้นต้องสะอาด ราดหรือพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค และโรยปูนขาว ต้องมีการพักคอกไว้อย่างน้อย เจ็ด วัน สอง การจัดการลูกสุกรเมื่อคลอด ก่อนคลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อบีบเต้านมแม่สุกร จะมีน้ำนมไหลออกมาจากเต้านม ลูกสุกรแรกคลอด ควรดูแลปฏิบัติ โดยใช้ผ้าที่สะอาดหรือฟางเช็ดตัวลูกสุกรให้แห้งการตัดสายสะดือ ใช้ด้ายผูกสายสะดือให้ห่างจากพื้นท้องประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว ทารอยแผลด้วยทิงเจอร์ไอโอดีน เพื่อฆ่าเชื้อโรค และรีบนำลูกสุกรกินนมน้ำเหลืองจากเต้านมแม่สุกร ส่วนเขี้ยวต้องตัดออกให้หมด เพื่อป้องกันลูกสุกรกัดเต้านมแม่สุกรเป็นแผลขณะแย่งดูดนม สาม การจัดการลูกสุกรแรกคลอดหย่านม ลูกสุกรอายุ หนึ่งถึงสาม วัน ให้ฉีดธาตุเหล็กเข้ากล้ามเนื้อตัวละ สองซีซี ลูกสุกรอายุ สิบ วัน เริ่มให้อาหารสุกรนม หรืออาหารสุกอ่อน เรียกว่าอาหารเลียราง เพื่อฝึกให้ลูกสุกรกินอาหาร สี่ การจัดการลูกสุกรเมื่อหย่านม เริ่มหย่านมลูกสุกรเมื่ออายุ ยี่สิบแปด วัน ควรมีน้ำหนักประมาณ หก กิโลกรัม และเมื่อลูกสุกรอายุ หก สัปดาห์ ให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคอหิวาสุกร โดยฉีดวัคซีนซ้ำทุกๆ หก เดือน ควรให้ถ่ายพยาธิเมื่ออายุ สอง เดือนครึ่ง การให้อาหารสุกรในระยะต่างๆ หนึ่ง ลูกสุกรระยะดูดนมแม่ เริ่มให้อาหารสุกรนมโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรืออาหารสุกรอ่อนโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อลูกสุกรมีอายุ สิบ วัน ถึงหย่านมคือประมาณ ยี่สิบแปด วัน และให้ต่ออีกประมาณ สาม วันหลังจากหย่านมแล้ว สอง ลูกสุกรระยะหย่านม ให้อาหารสุกรโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงอายุ สอง เดือน สาม สุกรระยะน้ำหนัก ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลกรัม ให้อาหารโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยให้สุกรกินอาหารเต็มที่ สุกรจะกินอาหารวันละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม สี่ สุกรระยะน้ำหนัก สามสิบห้าถึงหกสิบ กิโลกรัม ให้อาหารโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ สุกรจะกินอาหารวันละ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า กิโลกรัม ห้า สุกรระยะน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม จนถึงส่งตลาด ให้อาหารโปรตีน สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุกรจะกินอาหารวันละ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า กิโลกรัม หก การให้อาหารสุกรพันธุ์ทดแทน สำหรับสุกรตัวที่ต้องการจะเก็บไว้ทำพันธุ์ ควรจำกัดอาหารเพื่อไม่ให้อ้วนเกินไป เมื่อสุกรน้ำหนักประมาณ หกสิบ กิโลกรัม ใช้อาหารโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้อาหารวันละ สองถึงสองจุดห้า กิโลกรัม เจ็ด การให้อาหารสุกรพ่อพันธุ์ ให้อาหารโปรตีนประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ การสร้างโรงเรือนสุกร หนึ่ง สถานที่ก่อสร้างโรงเรือนสุกร ควรเป็นที่ดอนน้ำไม่ท่วม มีที่ระบายน้ำได้ดี ห่างไกลจากที่ชุมชน ตลาด และผู้เลี้ยงสุกรรายอื่น สอง สร้างโรงเรือนสุกรตามแนวตะวันออกตะวันตก และระยะห่างของแต่ละโรงเรือนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร สาม ลักษณะของหลังคาโรงเรือนมี ห้า แบบได้แก่ สามจุดหนึ่ง แบบเพิงหมาแหงน แบบเพิงหมาแหงนกราย แบบหน้าจั่ว แบบหน้าจั่วสองชั้น แบบหน้าจั่วสองชั้นกราย สี่ วัสดุที่ใช้มุงหลังคาขึ้นอยู่กับงบการลงทุน วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่เช่นกระเบื้อง อลูมิเนียม สังกะสี แฝก และจากเป็นต้น ห้า พื้นคอก โดยทั่วไปสร้างโรงเรือนเลี้ยงสุกรด้วยพื้นคอนกรีต ซึ่งจะประหยัดเงินทุน หก ผนังคอกโดยทั่วไปมักใช้อิฐบล็อก แป๊บน้ำ ลวดถัก ไม้ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วคูณสามนิ้ว ความสูงของผนังคอกจะสูงประมาณ หนึ่ง เมตร การป้องกันโรคติดต่อในสุกร โรคที่สำคัญในสุกรได้แก่ หนึ่ง โรคอหิวาสุกร เป็นโรคที่ระบาดรุนแรง เกิดจากเชื้อไวรัส พบว่าเป็นได้กับสุกรทุกอายุ เมื่อเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายโดยการกินอาหาร ดื่มน้ำ หายใจ หรือโดยทางบาดแผลที่ผิวหนัง ใช้เวลาฟักตัว สาม วันถึง สาม สัปดาห์ แต่โดยทั่วไปประมาณ เจ็ด วัน อาการที่พบคือมีไข้สูง หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยแปด องศาฟาเรนไฮต์ สุกรจะเบื่ออาหาร ซึม เยื่อตาอักเสบ มีขี้ตา ท้องผูกและท้องร่วง อาจพบอาการอาเจียนร่วมด้วย ผิวหนังบริเวณหู คอ ท้อง และด้านในของขาหนีบ จะพบจุดเลือดออกเล็กๆ ทำให้ผิวหนังนั้นเป็นสีแดง ติดต่อจากสุกรตัวหนึ่งไปยังตัวอื่นได้รวดเร็วมาก ภายใน เจ็ด วัน อาจเกิดโรคอหิวาได้ทั้งฟาร์ม เมื่อสุกรเป็นโรคอหิวาแล้ว อัตราการตายสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่มีทางรักษา การป้องกันให้ทำวัคซีนเมื่อลูกสุกรอายุประมาณ หก สัปดาห์ และสำหรับสุกรพ่อแม่พันธุ์ควรทำวัคซีนทุก หก เดือน สอง โรคปากและเท้าเปื่อย เป็นโรคติดต่อที่รุนแรง ติดต่อได้อย่างรวดเร็วในสัตว์กีบคู่ คือโค กระบือ แพะ แกะ และสุกร โรคนี้เป็นได้กับสุกรทุกอายุ อาการที่พบได้คือ มีตุ่มน้ำใสที่บริเวณปลายจมูก ปาก ลิ้น ริมฝีปาก เหงือก และผิวหนังบริเวณไรกีบ ต่อมาตุ่มน้ำใสจะแตก นอกจากนี้ยังพบอาการไข้สูง เบื่ออาหาร น้ำลายยืด ขาเจ็บ กีบลอกหลุด และน้ำหนักลด การป้องกัน ทำวัคซีนลูกสุกรอายุประมาณ เจ็ด สัปดาห์ และให้ทำวัคซีนอีกครั้งในอีก สอง สัปดาห์ต่อมา และสำหรับสุกรพ่อแม่พันธุ์ ให้ทำวัคซีนทุกๆ สี่ถึงหก เดือน การใช้ยาเพื่อป้องกันและรักษาโรคในสุกร หนึ่ง ยาปฏิชีวนะ ใช้ในการป้องกันและรักษาโรค เช่น โรคปอดบวม หลอดลมอักเสบ การอักเสบต่างๆ แผลมีหนอง โรคทางเดินอาหาร โรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ มดลูกอักเสบ โลหิตเป็นพิษ เป็นต้น ยาในกลุ่มนี้เช่น เพนิซิลลิน สเตรปโตไมซิน เตตราไซคลีน เป็นต้น สอง ยาซัลฟา เพื่อใช้ป้องกันและรักษาโรค ยาในกลุ่มนี้เช่น สโตรเมส ไบรีนา ไตรซัลฟาน เป็นต้น สาม ยาบำรุง ส่วนใหญ่เป็นยาเข้าในรูปฟอสฟอรัส แคลเซียม แมกนีเซียม น้ำตาลกลูโคส ตลอดจนวิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับร่างกาย ช่วยกระตุ้นให้การดูดซึมของระบบย่อยอาหารให้ดีขึ้น ยาในกลุ่มนี้เช่น โทโนฟอสฟาน อาริซิล คาโตซาน ไวตาเล็กซ์ เป็นต้น สี่ ยาฆ่าเชื้อโรค ใช้ล้างคอกโดยทั่วไป เช่น ไอซาน ซานิตัส ไอโอเฟก เซฟลอน ห้า ยาฆ่าพยาธิภายนอก ใช้ฆ่าพวกเห็บ เหา ไร ขี้เรื้อน ขี้เรื้อนแห้ง ในสุกร เช่น เอนโก เยนโก ไฟสเปรย์ หก ยาถ่ายพยาธิ ยาฆ่าพยาธิในลำไส้ของสัตว์ที่ใช้กันมากที่สุดคือ ตัวยา ปิเฟอราซีน คาร์บอนเตตราคลอไรด์ ไพแรนแทลทาเทร็กซ์ เจ็ด ยาที่ใช้กรอกปากลูกสุกร เพื่อป้องกันและรักษาลูกสุกรท้องเสีย เช่น ฟาโมซินป้ายลิ้น โคไลกาด ไดอะตรีม โนโรดีน ชนิดน้ำ แปด ยาใส่แผล ใช้ใส่แผลสดและแผลเรื้อรัง เช่น ทิงเจอร์ไอโอดีน ยาเหลือง เจนเชียนไวโอเลต หรือยาสีม่วง เก้า ธาตุเหล็ก เพื่อป้องกันโรคโลหิตจางในลูกสุกร เช่น ไฟเด็กซ์ไมโอเฟอร์ ฟิกเดร็กซ์ คุณสุนทรดวงแก้ว คือหนึ่งในตัวอย่างของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงสุกร และทำเกษตรแบบผสมผสาน เลี้ยงไก่พื้นเมือง เป็ดเทศ ปลานิล พร้อมปลูกไม้ผล ปลูกผัก โดยแบ่งสัดส่วนพื้นที่เป็นพื้นที่อาศัยจำนวนสามงาน และพื้นที่ทำการเกษตรจำนวนสองไร่ แม้คุณสุนทรดวงแก้วจะเรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ แต่ด้วยความมานะพยายาม มันศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทำให้คุณสุนทรดวงแก้ว เป็นเกษตรกรตัวอย่าง แห่งตำบลแม่ฮ้อยเงิน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้ว ยังเป็นตัวจักรสำคัญในการสร้างเครือข่ายพอเพียง ให้แก่ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงอีกด้วย และยังได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพปราชญ์ชุมชน ในการเผยแพร่และถ่ายทอดเทคโนโลยีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับก็ผมก็มีอาชีพเป็นทำการเกษตรมาอยู่ประมาณสามสิบกว่าปี แต่ก่อนนั้นทำการเกษตรแบบเชิงเดียว คือยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้ หนี้สินล้นพ้นตัว หลังจากนั้นพอปีสี่แปด ผมก็ได้เข้าไปขออบรมที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยหยองไข่ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งผมก็ได้แนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางของพระองค์ท่านเนี่ย มาปรับใจกับ ชีวิตประจำวัน ของครอบครัว ก็โดยเริ่มต้นที่ เลี้ยงหมูนะครับ อตอนแรกก็เลี้ยงหมูโดยใช้อาหารสำเร็จรูป ทำไปทำมาก็ ขาดทุน ทีนี้ผมก็เลยไปค้นคว้าเอาตามภูมิปัญญาของของเจ้าบ้าน คือเจ้าบ้านสมัยแต่ก่อนนี่ก็ใช้พืชผักอย่างต่างๆมาเลี้ยงหมู ผมก็เลยประยุกต์ เอาหมูนี้เข้ามาโดยที่ คิดค้นหาสูตร หมักอาหาร โดยที่จะใช้พืชหลัก เป็นอาหารของหมูนี่คือหนึ่งผักกระถิน สองถั่วมะแฮะ สามดอกแก สี่ใบมันสำปะหลัง ห้าหยวกกล้วย ครับตัวนี้มาหมักโดยใช้สูตรร้อยสี่หนึ่ง นะครับหมายความว่าเศษผักร้อยกิโล น้ำตาลทรายแดงสี่กิโล เกลือ หนึ่งกิโล เกลือแกงนะครับเพราะหมูตัวหนึ่งเนี่ยกว่าจะน้ำหนักร้อยกิโลเนี่ยจะต้องกินอาหารถึงสามร้อยกิโล ถ้าเปลี่ยนอาหารสำเร็จสำเร็จรูปเนี่ยกิโลละสิบห้าบาท มันก็ต้นทุนมันก็สูง ซึ่งผมก็ได้แนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางของพระองค์ท่านเนี่ย มาปรับใจกับ ชีวิตประจำวัน ของครอบครัวการที่เขาจะเลี้ยง อะไรยังก็ตามจานจะเขาจะทำการเกษตรเนี่ยเขาต้องคำนวณถึงต้นทุนก่อน หนึ่งต้นทุนแรงงาน ครอบครัวเขามีแรงงานกี่คนเขาก็ทำไปตามแรงงาน สองต้นทุนต้นทุนชีวิตเขามีอย่างพ่อง เขามีทุนทรัพย์สักเท่าใดก็ก้อยปิ่นก้อยไป พอเพียงไป อย่าไปทำอย่างเกินตัว นะครับ ในบ้านของผมเนี่ย เหมือนกับตลาด เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแจ้งมาก็ต้องไปตลาดไปเปิ่งตลาด มาว่าตลาดจะอยู่ไกลอยู่ใกล้ ก็ต้องจำเป็นต้องไปตลาดเพราะฉะนั้น เราทำให้ตลาดอยู่ในบ้านเรามาดีกะ นะครับเพราะว่าถึงคาบถึงมือเขาก็ลงไปเก็บไป เก็บไปเด็ดมากินโดยที่ไม่ต้องจ่าย นะครับเรือกินเนื้อ ใจก็เอาแบ่งปันพี่น้องชาวบ้าน ขายพ่อง เพื่อเป็นอาชีพเสริมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอขอบคุณ ทั้งพระองค์ท่าน ทั้งห้วยหองไข่นะครับที่ ได้แนะนำแนวทาง เศรษฐกิจพอเพียงให้กับผมนะครับก็ขอขอบคุณครับ
คุณสุนทรดวงแก้วมีความสุขกับการใช้ชีวิตตามวิถีพอเพียง ไม่มีหนี้สิน โดยยึดหลักปัญญาต้องมาก่อนเงินทอง ใช้คุณธรรมนำชีวิต ขยันประหยัดและอดทน และซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน เป็นเครื่องนำทางสำหรับการได้มาซึ่งความสำเร็จในวันนี้